าใหม่นะ อันนี้เราศึกษาประวัติศาสตร์ของศาสนาเรา ไม่ใช่ไปอ่านในพระไตรปิฎกอย่างเดียว มันต้องรอบ แล้วมีข้อมูลด้วย แล้วก็ตรงด้วย นะ เพราะฉะนั้น นะพ.ศ. 1500เนี่ย ที่กรุงมคธแตก อิสลามยึด กรุงมคธใช้ทหารแค่200อ่ะ เขาตีกรุงมคธได้เพราะมคธไม่มีทหารเลยเอาพระเนี่ย ไปสวดมนต์ป้องกันประเทศ <laughs> คือนิกายมนตรยาน เข้าใจไหม แล้วพ.ศ. 1600เนี่ย จาก 1500ไปถึง 1600คนเก่าๆแก่ๆเนี่ยมันยังไม่ตายใช่ไหม ในมคธในอินเดีย มันก็ยังจำได้ศาสนาพุทธได้อยู่เพราะว่าผ่านมา100 ปีตั้งแต่อิสลามเข้าไปยึด ใช่ไหม แต่พ.ศ. 1700เนี่ยมันตายหมดแล้ว ใช่ไหม คนเก่าๆแก่ๆมันเปลี่ยนคนอินเดียเนี่ยคนจน ประเทศอินเดียไม่รู้จักศาสนาพุทธเลย นะ ทำไมมันหายไปได้ล่ะทั้งที่พระพุทธเจ้าเกิดที่อินเดีย ฮะ มันจะไม่หายไปได้ยังไงเพราะสัทธรรมปฏิรูปตัวนี้แหละ มันไม่ได้เสื่อมเพราะอิสลามไม่ได้เสื่อมเพราะศาสนาอื่นไม่ได้เสื่อมเพราะอะไรหรอกเสื่อมเพราะสัทธรรมปฏิรูป เสื่อมเพราะอุบาสกอุบาสิกาเนี่ยขาดการปฏิบัตินะ ไม่ได้เสื่อมเพราะศาสนาอื่นไม่ได้เสื่อมเพราะดินฟ้าอากาศเสื่อมเพราะ อะไรบริษัทสี่นี่แหละ ที่เอาความเห็นตัวเองมาตีแผ่ไม่ใช่สัจธรรมที่แท้จริง นะ